และสำหรับทวิปัญจวิญญาณ10ที่กล่าวถึงนะคะจิตเห็นชั่วขณะสั้นมากเลยค่ะเกิดและดับทำกิจเห็นและดับจิตได้ยินก็สั้นมากเกิดขึ้นทำกิจได้ยินและดับ จิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบกายก็สั้นมากจิตทุกขณะสั้นมากมีอายุเพียงชั่วขณะที่เกิด แล้วก็ตั้งอยู่คือยังไม่ดับแล้วก็ดับไปแสนเร็ว ไม่ว่าจะเป็นจิตโลกุตระจิตรูปาวจระจิตหรือจิตใดๆต้องเหมือนกันทั้งหมดนะคะคือมีอายุที่สั้นมากเพราะฉะนั้นเพียงแค่เห็นแค่ได้ยินแค่ได้กลิ่นแค่ลิ้มรสแค่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสเนี่ยค่ะยังไม่มีเหตุใดๆเกิดร่วมด้วยเลยเป็นอเหตุกะจิต เรากำลังจะไปถึงว่าเราสามารถที่จะจำอเหตุกะจิต18ดวงด้วยความเข้าใจ และไม่ใช่เพียงแต่จำชื่อนะคะแต่สามารถที่จะเข้าใจถึงการเกิดดับสืบต่อตามลำดับด้วยค่ะ